เอฟ ซี เริ่มงงแล้วสรุปพี่มะผมยาวหรือผมสั้นไปดูกัน วันนี้นะคะน้องมาอยู่ที่ The Complete ลาดปรารถผ่านมาทางนี้พอดีก็เลย search หาร้านทำ hairpiece นะคะ ก็เลยได้ร้านนี้มานะคะ ร้านนี้เขาจำหน่ายทั้งผมต่อแบบสั่งไปต่อเองที่บ้าน หรือว่าจะมาต่อที่ร้านก็ได้ มีทั้งแบบกิ๊บแบบเทปกาว และ hairpiece นะคะ ตัวที่น้องมะเลือกคือ hairpiece ผมแท้ตัวนี้เลยค่ะ แต่สีจะออกเป็นน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ ตัวที่น้องมาเลือกขนาดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นิ้วหรือว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ มันจะเป็น สาม ชิ้นด้วยกันคือติดข้างหลังแล้วก็ติดข้างๆอย่างละข้างนะคะ อันนี้ก็คือความยาวนะ สีมันอาจจะไม่สม่ำเสมอกันนะคะ เพราะว่าสีผมแท้ของน้องมาคือมัน fade แต่เราย้อมได้ค่ะ finish look ของเราคือแบบนี้ นี่กลมกลืนกันมาก พอย้อมออกมาแล้วสวยมาก อันนี้คือ finish look ที่เราได้นะคะ อันนี้ก่อนและหลังแตกต่างกันมาก แล้วคือพอผมยาวหน้าแบบละมุนมาก love